สวัสดีครับผมลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ ครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเป็ดบานแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงแล้วก็ เอฟ ซี ทีมหลังบ้าน แล้วก็ เอฟ ซี เด็กๆแก๊งสี่ขานะครับผมเนาะ เช้าๆก็พบกันเช่นเคยครับผม วันจันทร์นะครับเป็นวันทำงาน และก็วันเด็กนักเรียนนะครับผมหลังจากหยุดสุดสัปดาห์ไป วันนี้ก็ลุยงานนะครับนี่ดูแผลนะฮะ เริ่มให้แล้วนะกระเพงแล้ว เนี่ยใส่ยาให้ เสียโดกับปลานองไปไกลๆ เมื่อวานก็กว่าก็จะกลับมาดูไปลุยน้ำกับตัวกำน้ำไม่หลาวใส่ยาครับ ดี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 ไหนดูดิ ดีไหนดู ดูนิ่งๆดิ เอ้แห้งแห้ง แห้งแห้ง อืม ตรงนี้ อืม เอ้ให้ แห้งแล้วครับผมให้ นู่นครับผม ดาราจองจองนู่นครับ อืม ปูนะครับกับลุงกุญจาง บุญรอดทำไรบุญรอด ฮะ ไปเดินอะไรทุ่งนาฮะ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาฮะ เมื่อวานนะครับเสร็จจากโดมไรกันน้องก็เดินทางไปอุดรนะครับปักป้อน นะครับวันนี้ก็เล่นมี ที่อุดรเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเดินทางไปนอนปักป้อนคอยที่อุดร เปิดโรงงานนะ แต่ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็จะวกกลับมาทางอีสานใต้นะครับ ก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับผมเนาะน้องอุ๋งอิงแล้วก็ตีมาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเราหลังบ้านกันนี่ทำหน้าที่ดูแลบ้านให้น้องเนาะ ป่าเด็กๆนี่มันด้านล่างครับผมเพราะว่าด้านหน้าหมูอ้วนกับแม่ก็ครับ มามาเดเด้เดเด้ไม่เอาเดเด้ ไม่เอาไม่เอามามา คือบ่อปลองกระยากับลุงเดียต้องประเภทที่ว่าเอามาตีแล้วก็จุดไฟ เผาเลยครับผมแต่กลางไว้นี่เด็กๆคุยหมด เริ่มไม่ได้ครับอืม ไปเดิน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  เดิน เร็ว มา อืม จุดลูกเดียวเกือบลมนะครับก่อนที่มันซนกัน มาเร็วมา อืม อืมอืมอืม เอ้ยเล่นกันโอ้ไปดีหน่อยบุญรอดนี่มึนครับยังโตยังมึน ตัวจะตาดีๆเลย มันปูปูไม่ได้วัวออกจากคอกนะครับช่วงนี้เรียบร้อยแล้วครับผม เอาออกจากคอกไม่ได้ นี่ก็รอฝนอย่างเดียวแล้วครับทีนี้ อันดันดันอยู่ต่ำตาจะตกจะตกไม่ตกอีกแล้วครับผม เมื่อวานก็ไม่ทราบ เอฟ ซี แต่ม่านกันไหมนะครับผมนะ รำรำรวยรวยกันหรือเปล่าส่วนทีมลังบาน เจ๋ง มากันไหมวันที่หนึ่งลาวครับ เออยังเออเรียบร้อยยังฮะ อ่ะดีดี ฮะ ถ้าอือแล้วจะไปล่ามเลยนะจะใส่ยาก่อนนะ ตายอีกเน้นมา ไป มาบ้านก่อนมา เมตาดีนนะครับยอด ไม่วิ่งไม่วิ่งมานี่มานี่ มานี่มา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  มานี่ก่อนมามามา เดินช้าๆเดินเดินช้าๆไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดเด้ โดมาปั่นหนึ่งเดเด้หยุด ไม่เอาไม่เอามานี่ก่อนไป ไม่ต้องตามโดไปมานี่ก่อน นะ เออ ไม่ต้องตามโดไปไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยว ให้ไปเดี๋ยวให้ไป แต่ไปใส่ยากันไว้ก่อนมามา เดี๋ยวแอบไปเล่นน้ำอีกมา มาเดี๋ยว ไปไป เออไป <laughs> เดี๋ยวกลับไป สักหน่อยไปใส่ยาก่อนครับ มาเดี๋ยวมา มาเดี๋ยวมา มาเดี๋ยว นี่ ไปเข้าไปก่อนไป เอออย่าดื้อไป เออ แป๊บเดียว มีแต่ดินซื้อมาไม่กล้าได้ครับ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วครับผม เอฟ ซี ไม่จะได้กันแมงวันด้วยครับผมแมงวันจอบหน้าแล้ว อ่ามาเล่นด้านหลังนะพอดีมู่วันแหมก็ป่า เออป่าที่อยู่ด้านหน้านะครับก็เลยต้องพามาด้านหลัง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะ กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยดูกับ เอฟ ซี สัปดาห์ครึมฝนแต่เช้า มีเมฆนะครับ มันอันอยู่ตั้งกลางคืนเหมือนกันกับ ตำตาจะจะ แต่ก็ไม่ตกกับ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับที่โรงพยาบาลหนองอุ๋งอิงนะครับ พระนางประวัล บอโทนนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม